แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ FB แบตเตอรี่นะครับ ชนิด EFB ระบบ Start Stop นะครับ ระบบ Start Stop Model N ห้าห้า B สองสี่ นะครับ ตัวนี้ของ FB แบตเตอรี่ สำหรับรถยนต์ที่ออกแบบมาในระบบ Start Stop นะครับ หรือว่า ISS นั่นเองนะครับ รถยนต์ที่เป็นระบบ Start Stop นะครับ ขอให้เป็น แบตเตอรี่สำหรับ รถยนต์ Start Stop โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า รถยนต์พวกนี้มี ระบบการทำงานของไดชาร์จแบบ อ่าแบบ auto นะครับ แบบ auto ก็คือ จะชาร์จ ชาร์จตามคำสั่ง อี ซี ยู นะครับ หรือว่า ชาร์จตอนรถจอด ชาร์จตอนรถจอดอะไรพวกนี้นะครับ กระแสชาร์จจะสูง กระชากทันทีทันใดนะครับ แบตซึ่งแบตตัวนี้ออกแบบมาสำหรับระบบการทำงานแบบนี้นะครับ เพราะว่าพื้นฐานแล้วรถ EFB เนี่ยไอ้รถ Start Stop ก็เดี๋ยวจอดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ แบตธรรมดาก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แหละแบตธรรมดาใช้ได้แต่อายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับผม อันนี้มาดูแบต หน้าตากันครับของ FB แบตเตอรี่นะครับ ที่ร้านเรามีบริการแล้วนะครับ ดูกล่องข้างในครับ มันเป็น ก็ต่อแปลงขั้วนะครับ เรามาดูโมเดลข้างในกัน ตัว body ของแบตนะครับ ก็จะเป็น body เดียวกันกับ แบตทั่วไปนะครับ คือหน้ากว้าง B นะครับหน้ากว้าง B นะครับ เราดูค่า ซี ซี เอ กันครับ ถ้า ใช้แบตทั่วไปสำหรับรถที่มีระบบ Start Stop เนี่ย มันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอายุอาจจะสั้นหน่อยนะครับ ต้องมีการเผื่อกระแสไว้เยอะๆนะครับ อ่าตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบห้านะครับห้าร้อยเก้าสิบห้า หกร้อยแล้วกันครับหกร้อย ซี ซี เอ นะครับสูงมากนะครับ เห็นไหมครับตัว body แค่นี้ห้าสิบห้าแอมป์นะ ห้าสิบห้าแอมป์ body แค่หน้ากว้าง B ตรงนี้นะครับ body แค่นี้อ่ากลางนี้ออกมาประมาณนี้อ่านี่ครับ หกร้อย ซี ซี เอ ครับสูงมากนะครับสำหรับแบตตัวนี้นะครับ เพื่อนที่ใช้นะครับใน ฉลากของแบต ลูกค้าที่ต้องการจะเปลี่ยนแบตนะครับรู้อยู่แล้วว่ารถเป็นระบบ Start Stop นะครับพวก Civic Toyota Ativ Yaris Ativ อะไรพวกนี้รถใหม่ๆนะครับ ก็ นิสสันบางรุ่นนะครับไอมราบางรุ่นพวกนี้รถใหม่ๆที่เป็นระบบ Start Stop ให้เลือกแบบที่เป็น Start Stop ครับดูดูงี้ครับเขียนว่า EFB Start Stop เอ็น ห้าสิบห้า นะครับหรือว่า ISS นะครับเป็นเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับลูกค้าก่อนตัดสินใจนะครับ นี่นะครับตัวบอดี้เขียนว่า เอ็น ห้าสิบห้า นะนี่ครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ถ้าดูหน้ากล่องก็จะเป็น EFB Start Stop นะครับใช้แบตให้ถูกถูกชนิดของ รถยนต์แล้วก็ถูกชนิดของไดชาร์จด้วยนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่นานนะครับนี่ เขียนมาเลยครับ ช่วยลดการรั่วของแผ่นธาตุนะครับเพื่อรองรับระบบรถยนต์ ไอ เอส ที่มีระบบ Start Stop นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ รถยนต์ Start Stop ต้องใช้แบตที่เป็นระบบ Start Stop เท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่สนใจเปลี่ยนแบตนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ร้านเราอยู่ตรงแยกวัดแหลมทองนะครับ แหลมฉบัง ก็ เปลี่ยนแบตครั้งใด ก็ใช้แบตให้ตรงรุ่นตรงสเปค ของรถยนต์หรือของเครื่องยนต์หรือของไดชาร์จนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ถูกต้องที่ยาวนานนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับแบตถูกต้องนะครับอ่านี่ไง โอเค ส่วนท่านที่สนใจนะครับแบต EFB เนี่ยราคาไม่สูงไม่ต่างกันมากครับจากตัวธรรมดาอาจจะต่างกันเหลื่อมกันอยู่ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับตามสเปคของ ของตัวแบตเตอรี่นะครับแต่ราคาไม่ต่างกันมากครับเมื่อเทียบกับอายุการใช้งานแล้วระหว่างตัวแบตธรรมดา กับแบตที่เป็นระบบ Start Stop อายุการใช้งานจะต่างกันมากนะครับ โอเค ถ้าที่สนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ครับขอบคุณครับ